กศน.ตำบลหนองตะคอง อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอละหานทราย ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของอำเภอละหานทราย การคมนาคมสะดวกตามเส้นทางหมายเลข 224 ระยะทางจากอำเภอละหานทราย ถึงกศน.ตำบลหนองตะคอง ประมาณ 9 กิโลเมตร พื้นที่รับผิดชอบ 12 หมู่บ้าน 2,237 ครัวเรือน ประชากร 8,249 คน เป็นชาย 4,241 คน หญิง 4,008 คน ลักษณะของพื้นที่ ทิศเหนือติดต่อกับตำบลโคกว่าน อำเภอละหานทราย ทิศใต้ติดต่อกับตำบลสำโรงใหม่ อำเภอละหานทราย ทิศตะวันออกติดต่อกับตำบลละหานทราย ทิศตะวันตกติดต่อกับตำบลหูทำนบ และตำบลปะคำ รายงานผลการดำเนินงาน กศน.ตำบลหนองตะคอง เพื่อประเมินคัดเลือก กศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม ด้านที่ 1 ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher 1.1 ด้านวิชาการ ผลการดำเนินงานตามตัวชี้วัด มีข้อมูลสถานที่ตั้งและลักษณะพื้นที่ตั้ง มีพิกัดตำแหน่ง ข้อมูลบุคลากร ชื่อและเบอร์ติดต่อหัวหน้ากศน.ตำบล มีลิงก์เว็บไซต์หรือแฟนเพจกศน.ตำบล ข้อมูลสาธารณูปโภค ไฟฟ้า น้ำประปา และอินเทอร์เน็ต มีสื่ออุปกรณ์ และสิ่งอำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้ มีจำนวนผู้รับบริการที่กศน.ตำบลเฉลี่ยต่อเดือน ข้อมูลบุคลากรกศน.ตำบล ข้อมูลคณะกรรมการกศน.ตำบล มีรายงานผลข้อมูลพื้นฐานให้ครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน 1.1.2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการ กศน.ตำบล รายงานผลตามตัวชี้วัด 1. มีการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐานของพื้นที่ พร้อมทั้งวิเคราะห์ข้อมูล บริบท สภาพปัญหา และความต้องการที่เกี่ยวข้อง เพื่อประกอบการจัดทำแผนปฏิบัติการให้เป็นปัจจุบัน 2. มีโครงการที่สามารถแก้ไขปัญหาตามบริบทและความจำเป็น 3. จัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้น เสร็จตามกำหนดเวลา 4. มีการนำแผนไปสู่การปฏิบัติ และดำเนินการตามที่กำหนด โดยใช้กระบวนการมีส่วนร่วม 5. รายงานผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการ และจัดทำแผนในระบบ DMIS 1.1.3 จำนวนผู้เรียนของหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ครูกศน.ตำบล1คน มีจำนวนผู้เรียนเป็นไปตามเกณฑ์ที่สำนักงานกศน.กำหนด 1.1.4 จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาพื้นฐาน รายงานผลตามตัวชี้วัด 1. มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย และความสำเร็จของผู้เรียนให้เหมาะสมตามกิจกรรม 2. มีการจัดทำแผนการเรียนการสอนรายสัปดาห์ แผนการเรียนรู้ออนไลน์ บันทึกการเรียนรู้ และจัดทำข้อมูลการลงทะเบียนของผู้เรียน และแจ้งให้ผู้เรียนทราบโดยทั่วกัน 3. มีการจัดทำปฏิทินการพบกลุ่มทั้งภาคเรียน และแจ้งให้ผู้เรียนทราบโดยทั่วกัน 4. ผู้เรียนไม่น้อยกว่า70%ที่อยู่ในความรับผิดชอบในภาคเรียนนั้น เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน 20 ชั่วโมงขึ้นไป 5. 75%ของผู้เรียนที่คาดว่าจะจบ ที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้น เข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ 6. 80%ของผู้เรียนทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้น มี username และ password มีการเข้าใช้สื่อการเรียนรู้จากรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษา ผ่านเว็บไซต์ หรือสื่อออนไลน์อื่นๆ 7. มีการช่วยเหลือผู้เรียนเช่น บันทึกการติดตามผลการขาดเรียนของผู้เรียนที่ไม่มาพบกลุ่ม 8. มีบัญชีลงเวลาของผู้สอน 9. มีรายงานประเมินคุณธรรมจริยธรรมของผู้เรียน 10. มีบันทึกการตรวจรายงานกิจกรรมกพช.ของผู้เรียน 11. ผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานอื่นที่ประสานขอความร่วมมือ 12. 80% ของผู้เรียนทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียน มีสุขภาวะทางกายและสุนทรียภาพ 13. 90% ของผู้เรียนทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้น มีคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยม และคุณลักษณะที่ดีตามสถานศึกษากำหนด 14. 80% ของผู้เรียนที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้น มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้อื่น อย่างต่อเนื่องและคิดเป็น 1.1.5 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน รายงานผลตามตัวชี้วัด ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวนผู้เรียนที่คาดว่าจะจบลงทะเบียนเรียนต่อเนื่องกัน4ภาคเรียนย้อนหลัง 1.1.6 ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาคเรียน รายงานผลตามตัวชี้วัด ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาคเรียนทุกระดับจำนวนผู้เรียนที่ลงทะเบียนในภาคเรียนนั้นๆ 1.1.7 ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ในวิชาบังคับ รายงานผลตามตัวชี้วัด ผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน รายวิชาบังคับทุกระดับ เฉพาะภาคเรียนในรอบการประเมิน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย 2.0 ขึ้นไป 1.1.8 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง เมื่อเทียบกับกลุ่มเป้าหมาย ผลการดำเนินงานการจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง ข้อ 1 การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน 1.1 วิชาชีพหลักสูตรระยะสั้น รูปแบบชั้นเรียนไม่เกิน 31 ชั่วโมง วิชาที่จัดคือ วิชาการทอผ้าไหม 1.2 วิชาชีพหลักสูตรระยะสั้น กลุ่มสนใจไม่เกิน 3 ชั่วโมง วิชาที่จัดคือ วิชาการทำขนมชั้น วิชาการทำปลาร้าทรงเครื่อง 2. การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต กิจกรรมที่ดำเนินการคือ โครงการอบรมให้ความรู้รณรงค์ป้องกันโรคติดต่อในชุมชน วันที่ 17 ธันวาคม 2563 ณ หอประชุมอำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ 3. การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการที่ดำเนินการร่วมคือ โครงการอบรมให้ความรู้ โคกหนองนาโมเดล วันที่ 24 ธันวาคม 2563 ณ อาคารอเนกประสงค์กศน.อำเภอละหานทราย และคัดเลือกตัวแทนศึกษาดูงานการจัดกิจกรรมโคกหนองนาโมเดล ในวันที่ 25 ธันวาคม 2563 ณ บ้านโคกครุฑและบ้านประดู่ทอง อำเภอลำดวน จังหวัดสุรินทร์ 4. การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โครงการที่ร่วมจัดกิจกรรมคือ โครงการพัฒนาอาชีพอย่างยั่งยืน ด้วยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในวันที่ 7 มกราคม 2564 ณ อาคารอเนกประสงค์ กศน.อำเภอละหานทราย 1.1.9 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง ที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับกลุ่มเป้าหมาย รายงานผลตามตัวชี้วัด 1. การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรที่นำความรู้ไปใช้ลดค่าใช้จ่ายเพิ่มรายได้ต่อยอดอาชีพ เพิ่มมูลค่าของสินค้า 2. การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ร้อยละของผู้จบหลักสูตรที่นำความรู้ไปใช้ในการพัฒนาตนเอง 3. การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ร้อยละของผู้จบหลักสูตรที่นำความรู้ไปพัฒนาชุมชนและสังคมได้ 4. การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ร้อยละของผู้จบหลักสูตรที่นำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม 1.1.10 จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย รายงานผลตามตัวชี้วัด จำนวนผู้รับบริการกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กศน.ตำบล 2. จำนวนผู้รับบริการบ้านหนังสือชุมชน 3. จำนวนผู้รับบริการหน่วยบริการส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ 4. จำนวนอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน 1.1.11 ความสำเร็จของการจัดกิจกรรมโครงการ กิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน รายงานผลตามตัวชี้วัด มีโครงการกิจกรรม การเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน ที่ดำเนินการเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ที่สัมพันธ์กับแหล่งเรียนรู้ให้กับประชาชน 2. มีการจัดทำรายงานผลการจัดกิจกรรม 3. มีความพึงพอใจในการจัดกิจกรรมโครงการ กิจกรรมที่จัดในบ้านหนังสือชุมชน 4. มีการติดตามผลผู้เข้าร่วมกิจกรรมในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน 5. มีแบบอย่างที่ดีของผู้เข้าร่วมกิจกรรม 1.1.12 ระดับความสำเร็จของครูในการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน รายงานผลตามตัวชี้วัด ครูเข้าร่วมประชุมวางแผนร่วมกับภาคีเครือข่าย ครูมีการจัดกิจกรรมการร่วมกับภาคีเครือข่าย ครูจัดกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย ครูได้รับการสนับสนุนทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย ครูมีการนิเทศติดตามร่วมกับภาคีเครือข่าย ครูประเมินผลในการจัดกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย 1.1.13 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน หรืองานอื่นที่ได้รับมอบหมาย รายงานผลตามตัวชี้วัด งานตามนโยบายเร่งด่วน หรืองานอื่นที่ได้รับมอบหมายใน 1 ปีงบประมาณ 1. โครงการฝึกอบรมหลักสูตรดูแลผู้สูงอายุ 2. โครงการ Smart Only เพื่อสร้าง Smart Farmer 3. โครงการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ 4. โครงการจัดกิจกรรมขยะมูลฝอย 5. โครงการสร้างเครือข่ายดิจิทัลชุมชน 6. โครงการส่งเสริมการรู้หนังสือ 7. งานพัสดุงานทะเบียนผู้เรียน 8. โครงการส่งเสริมทักษะชีวิตของผู้สูงอายุ 9. โครงการกศนว้าว 1.2 ด้านคุณธรรมจริยธรรม รายงานผลตามตัวชี้วัด 1. การมีวินัย 2. การปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี 3. การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม 4. การรักและศรัทธาในวิชาชีพ 5. ความรับผิดชอบในวิชาชีพ 1.3 ด้านความคิดสร้างสรรค์และความรู้ความสามารถ รายงานผลตามตัวชี้วัด ครูมีทักษะเทคนิคการจัดกิจกรรมการเรียนที่ครอบคลุมและเข้าถึงความต้องการของผู้เรียนอย่างเป็นระบบและชัดเจน 2. มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ 3. มีการออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ หรือสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย ทันสมัยและน่าสนใจ 4. มีทักษะในการกระตุ้นการเรียนรู้และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง 5. มีเทคนิคการประชาสัมพันธ์ 6. ความพึงพอใจของผู้เรียนผู้รับบริการ ด้านที่ 2 สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In รายงานผลตามตัวชี้วัด สภาพอาคาร สถานที่ตั้งมีความมั่นคงเป็นสัดส่วนและปลอดภัย มีการจัดสภาพแวดล้อมยึดหลัก 5 ส คือ สะสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณะ สร้างนิสัย และสะดุดตา ผู้ใช้บริการเกิดความรู้สึกเป็นมิตร มีความสะอาดปลอดภัย มีชีวิตชีวา และมีความสุขในการเข้าใช้บริการ มีการแสดงข้อมูลสารสนเทศตามบริบทของกศน.ตำบลที่เป็นปัจจุบัน มีเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของตำบลตามบริบทของพื้นที่ มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่หลากหลายที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เช่น โต๊ะ เก้าอี้ คอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต 7. เป็นสถานที่ที่ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีในการเรียนรู้ของผู้ใช้บริการ มีการจัดทำรหัส QR Code เพื่อใช้ในการศึกษาเรียนรู้ข้อมูลต่างๆ 8. เป็นจุดเช็คอินที่ส่งผลต่อการเรียนรู้ของผู้เข้ารับบริการ ด้านที่ 3 กิจกรรมการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activity องค์ประกอบด้านที่ 3 1. มีการจัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีผลเชิงประจักษ์ โดดเด่น และมีการปฏิบัติที่ดี รวมทั้งมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ใช้ระบบออนไลน์ โดยมีผลเชิงประจักษ์โดดเด่น มีการปฏิบัติการที่ดี Best Practice มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เป็นระบบออนไลน์ 2. มีการบูรณาการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ 3. มีการออกแบบ และจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาของชุมชน และความต้องการของกลุ่มเป้าหมายอย่างครอบคลุมและเป็นระบบ โดยคำนึงถึงต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ 4. มีการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมกับบริบทของผู้เรียน ผู้รับบริการในแต่ละกิจกรรม และแต่ละพื้นที่ จัดกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย ด้านที่ 4 ภาคีเครือข่าย ร่วมจัดส่งเสริม สนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ Good Partnership รายงานผลตามตัวชี้วัด 1. มีทำเนียบภูมิปัญญาท้องถิ่น แหล่งเรียนรู้และภาคีเครือข่ายในระดับตำบล 2. มีภาคีเครือข่ายในระดับตำบล รายงานผลตามตัวชี้วัด 1. มีทำเนียบภูมิปัญญาท้องถิ่น แหล่งเรียนรู้และภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่เป็นปัจจุบัน 2. มีภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ ร่วมวางแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต 3. มีภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ ร่วมจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต 4. มีภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ ร่วมนิเทศ ประเมินการเรียนรู้ตลอดชีวิต 5. มีภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ ร่วมรับประโยชน์การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต 6. มีอาสาสมัครกศน.ตำบล อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน 7. มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU กับหน่วยงานอื่น ทั้งภาครัฐ เอกชน ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต 8. มีการดำเนินการจัดกิจกรรมการบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ เอกชน ในระดับพื้นที่ของกศน.ตำบล ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีภาคีเครือข่ายได้รับรางวัล โล่เกียรติยศ จากการร่วมมือจัดส่งเสริมสนับสนุน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิตของกศน.ตำบล ด้านที่ 5 มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation รายงานผลตามตัวชี้วัด 1. มีการนำเทคโนโลยี หรือนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อให้ชุมชนเกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต 2. มีการทดลองพัฒนาโดยใช้กระบวนการปฏิบัติที่ดี เพื่อการสร้างนวัตกรรมการเรียนรู้ นวัตกรรมอาชีพ หรือนวัตกรรมอื่น ที่สอดคล้องกับบริบทชุมชนนั้นๆ อีกทั้งประชาชนสามารถพัฒนาตนเองได้ พัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน 3. มีการนำนวัตกรรมที่เกิดจากการทดลอง การพัฒนามาใช้เผยแพร่ผ่านช่องทางต่างๆ 4. มีการประเมินผลการนำนวัตกรรมไปใช้ 5. มีแนวทางการพัฒนาหรือต่อยอดเทคโนโลยี หรือนวัตกรรมที่ใช้ในการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับบริบทของชุมชน กศน.ตำบลหนองตะคลอง ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่ได้รับชมผลการดำเนินงานของกศน.ตำบล ข้อมูลในด้านที่เป็นปัญหา อุปสรรค ขอรับคำชี้แนะ เพื่อทีมงานจะได้นำไปปรับปรุง แก้ไขในลำดับต่อไป ขอขอบพระคุณมากค่ะ